ครับ ตอนนี้ รถ กำลังมา ช่วยดันหิมะนะครับในช่วงเช้ามืด ก็คือตอนนี้เวลาประมาณหกโมงกว่า เจ็ดโมงกว่าแล้ว ก็หลังจากที่ทำวัดเช้า ที่วัดพุทธารามเมืองบูเดนประเทศสวีเดน ก็ได้ยินเสียงรถนะ ก็มาช่วยดันหิมะหิมะก็หนาครับถ้าไม่มาเกตหรือมาดันเนี่ย นะการสัญจรก็จะ เข้าไม่ได้เลยนะเข้าประตูวัดไม่ได้เลย ตอนนี้เขาก็มาดัน โดยที่มีตึกข้างๆเนี่ย นะ เขาก็ทำงานประจำตึกข้างๆ ก็เลยมาดันของวัดให้ด้วยนะครับตอนนี้ นะบรรยากาศตอนเช้า ก็จะประมาณนี้ นะ อากาศก็จะเย็นๆนะ อ่านะครับ อ่าซึ่งเป็นรถ เกตหรือว่ารถดันนะ ที่มองเห็นนู่นนะก็คือ พระจันทร์หรือว่ามูลนั่นเองนะ เขาเรียกว่ามูล นะ ฟูลมูลก็คือพระจันทร์เต็มดวง อ่านะครับดัน ยืด อ่าดัน อ่าก็ขอ อ่าจบการ บรรยายไว้แต่เพียงเท่านี้นะก็ขอความสวัสดีจงมีแก่ ท่าน ผู้ชมผู้ฟังทุกคนทุกท่านก็สาธุสาธุ